สวัสดีครับเพื่อนๆอ่าวันนี้ก็เข้ามา อ่าตัดอ้อยอยู่ฝั่งนี้นะครับและก็พอดีบังเอิญว่า ใกล้จะกลับนะครับ ก็เดินมาเห็น อ้อย ที่ผมได้ย้ายมา จากฝั่งโน้นนะครับมาปลูกไว้ฝั่งนี้ก็คือ อ้อย คั้นน้ำจากมาเลนะครับ นี่ มูตียาลอมูตียาลอ <laughs> มูตียาลอ แปลว่าอะไรก็ไม่ทราบนะครับก็เป็นชื่อของมาเลเซียนะครับซึ่ง น้องสุไลมานนะครับ ก็ ส่งมาให้นะครับซึ่งก็สั่งมาจากมาเลเซียที่ผมเคยถ่าย คลิปให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ไอ้กอนี้นะครับ ผมแยกมาจากฝั่งโน้นนะครับก็คือ อตอนนั้นก็ ผมปลูกเพาะ แล้วก็ปลูกมันงอกสี่ต้นนะครับ งอกสี่ต้น ผมจับแยกมา สองต้น มาปลูกที่นี่นะครับย้ายหลุมมานะครับ นี่ก็คือสองต้นนี้นะครับสองต้นนี้ย้ายมาจากโน่น นะครับก็เอามาลงหลุมที่นี่ นะครับเพราะว่า คือถ้ามันอยู่หลุมเดียวกันเนี่ย ที่เดิมเนี่ยมันก็จะได้น้อยนะครับก็เลย แยกมาสองต้นมาปลูกลงหลุมที่นี่อ่าเพื่อจะได้หลายๆต้นหน่อยนะครับ ทีนี้ก็ นี่ตั้งแต่ปลูกนะครับลงเอามาลงหลุมตอนโน้นก็ ไม่ได้มาดูเลยนะครับตอนนี้รู้สึกว่า ประมาณสัก สองเดือนน่าจะได้นะครับน่าจะได้สองเดือน จำไม่ได้แล้วนะครับว่าย้ายย้ายมาเมื่อไหร่แต่ตอนย้ายก็ยังต้นเล็กๆอยู่ประมาณเนี้ย นี่ต้นเล็กๆประมาณนี้ตอนที่ย้ายมานะครับ น่าจะประมาณสองเดือนเห็นจะได้นะครับ มูตียาโลนะครับอ้อยคั้นน้ำจากมาเลเซีย เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูนะครับว่า มาเห็นวันนี้ก็รู้สึกว่า ชื่นใจนะครับ เอามาลงไว้ สองต้นเนี่ยตอนนี้เห็นไหมครับ มันแตกหน่อออกมาแล้วนะครับ แตกหน่อออกมานะครับนี่หนึ่ง สองสามสี่ ห้า นะครับ ห้าหกเจ็ด นะครับ มันแตกหน่อมาเจ็ดหน่อนะครับเจ็ดหน่อรวมกับต้นแม่ตอนนี้ก็เป็นเก้าหน่อเก้าต้นนะครับทั้งหมด เนี่ยเก้าต้น ก็รู้สึกว่า มันจะ โตเร็วดีนะครับพุ่งเร็วดีนะครับ ต้นต้นต้นแม่มันก็ก็พุ่งแล้วก็ การแตกกอแตกหน่อก็ น่าจะใช้ได้นะครับตอนนี้มันก็เนี่ยครับแตกมาใหม่เจ็ดหน่อนี่ถือว่า ใช้ได้เลยครับก็น่าจะแตกขึ้นมาเรื่อยๆนะฮะ นี่น่าจะแตกขึ้นมาเรื่อยๆผมว่าไม่น่าจะหยุดอยู่แค่เจ็ดหน่อนะครับหน่อมันเนี่ย ก็ ถ้าได้สัก สิบ กว่าหน่อสิบกว่าต้นนี่ก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับ อันนี้พอดีบังเอิญที่ตรงเนี้ยกอเดิมตรงนี้ นะครับ กอเดิมเลยเนี่ยมันล้มยกล้อนะครับล้มยกล้อผมก็เลยขุดออก ก็ได้จังหวะเลยนะครับที่ตรงนี้ ก็เลยเอาไอ้มูตียาลอนี้เอามาปลูกแทนนะครับของเดิมเนี่ยมันเป็น อ้อยแดงมาเลนะครับอ้อยแดงมาเลทีนี้ไอ้อ้อยแดงมาเล ต้นมันสูงมากนะครับทั้งยาวทั้งใหญ่สูงมากก็เจอพายุตอนนั้นที่พายุเข้า นะครับตอนน้ำท่วมมันก็เลยล้มยกล้อผมเลยขุดออกนะครับเนี่ยขุดออกนี่หน่อพวกแดงมาเลก็ ยังงอก รอยตอเง่าเดิมมันมันยังติดอยู่เนี่ยเง่าก็มันก็งอก เนี่ยขุดมาตั้งไว้แถวนี้มันก็งอกนะครับ ทีนี้ก็ เอาไว้ตัวนี้มา มาปลูกปลูกแทนก็เป็นเพื่อนกันเอามาเป็นเพื่อนกันนะครับ แถวนี้ เป็นเพื่อนอะไรก็คือเป็นเพื่อนร่วมชาตินะครับ เอามาปลูกเป็นเพื่อนร่วมร่วมชาติ สาม สามยี่ห้อ สามสายพันธุ์ให้มันอยู่ใกล้ๆกันแล้วก็คอยดู ทีนี้ก็เลยแบบจะดูว่าเป็นยังไงมั่งแต่ละสายพันธุ์นะครับ เป็นอ้อยมาเลเซีย ไอ้นี้นะครับนี่ นี่ก็คือแดงมาเลนะครับไอ้นี้อ้อยแดงมาเลนี่จะอยู่ฝั่งนี้แต่นี้เป็นอ้อยตอนะครับ ตัดไป อ้อยตอแล้วก็ไอ้นี้มันขึ้นใหม่นะครับไอ้นี้เป็นแดงมาเล นะครับ ส่วน อ่ากอนี้เนี่ยก็เป็นด่างมาเลนะครับด่างมาเล นี่ด่างมาเลตัวนี้นี่ก็เลย สามยี่ห้อนะครับให้มันอยู่เรียงแถวกันสามกอนี้ก็ค่อยเปรียบเทียบกันดูกันว่าเออมันยี่ห้อไหนดีที่สุด <laughs> หรือว่าสายพันธุ์ไหนดีที่สุดนะให้มันเป็นเพื่อนกันจะได้จำง่ายๆ นะครับ อ่านี่ด่างมาเลนะครับ อ้อยด่างมาเลเนี่ยมันจะเป็นอ้อยที่ว่าใบโค้งใบใหญ่ แล้วก็ลำใหญ่ นะครับด่างมาเลนี่ก็เป็นทั้งอ้อยเคี้ยวอ้อยประดับแล้วก็ คั้นน้ำได้นะครับอันนี้คั้นน้ำได้ด้วย อ่าเคี้ยวได้ด้วยนะครับเป็นอ้อยชานนิ่ม นะครับอ้อยชานนิ่ม แต่ว่าถ้าเพื่อนๆปลูก ไอ้อ้อยด่างมาเลนะครับ อ้อยด่างมาเลเนี่ย อ่าให้เพื่อนๆ เน้นเน้นเน้นนิดหนึ่งนะครับก็คือปลูกลึกๆนิดหนึ่ง ปลูกลึกนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าเขาเป็นอ้อยที่ว่าลำใหญ่แล้วก็ลำมันอ่อนนะครับมันจะล้มได้ง่ายอ้อยด่างมาเลนะครับ มันมันต้นอ่อน มันใหญ่ใหญ่มากนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราปลูกตื้น เกินไปเนี่ย มันจะล้มได้ง่ายเลยนะครับ เป็นอ้อยลำใหญ่ เออเดี๋ยวให้เพื่อนๆดู อ้อยด่างมาเล นะครับคือมันจะใหญ่มากนะครับใหญ่มาก ใหญ่ ไอ้ต้นแม่มันอะ ต้นแม่มันจะเล็กนะครับต้นแม่เนี่ยนี่ดูเล็กนิดเดียวนี่ต้นแม่ อ่าเล็กนิดเดียว ใหญ่ ใหญ่กว่าหัวแม่มือไม่เท่าไหร่แต่ว่าพอต้นลูกขึ้นมาเนี่ยมันจะใหญ่มากนะครับ ใหญ่มาก เพราะฉะนั้น คือมันทั้งใหญ่ทั้งยาว นะครับถ้าเพื่อนๆปลูกก็เอาลึกๆนิดหนึ่ง นะครับลึกๆนิดหนึ่งสำหรับด่างมาเลยนะครับ แต่ว่า ไอ้ มูตียาโลนี้นะครับ ผมยังไม่รู้ใจมันนะครับเพราะว่าเพิ่งปลูกเพิ่งได้มา ไม่รู้ว่ามันจะใหญ่จะยาวจะสูงอะไรขนาดไหนนะครับแล้วก็ มันจะล้มง่ายหรือเปล่ารากฐาน อะไรดีขนาดไหนนะครับผมจะไอ้นี้ยังไม่รู้นะครับแต่ว่า ผมก็กันไว้แล้วนะครับกันไว้แล้ว ก็คือปลูกลึกเลยละครับกอนนี้เอามาลง ปลูกลึกไปเลยก็ก็คือเผื่อเพราะว่า อ่าได้ข่าวแว่วๆมาเหมือนกันนะครับว่าเป็นอ้อยที่สูงยาว เป็นอ้อยที่พุ่งเร็วนะครับ พุ่งโตเร็วก็เลย เนี่ยก็เลยปลูกลึกไว้ก่อน <laughs> ปลูกลึกไว้ก่อน กันไว้ดีกว่าแก้นะครับเพื่อนๆนี่ กันไว้ดีกว่าแก้ แล้วก็ ให้เพื่อนๆสังเกตดูนะครับก็คือเนี่ยถ้าเราปลูกลึกพวกหน่ออะไรที่ขึ้นมาใหม่ เนี่ยครับ มันขึ้นมาลึกนะครับมันเป็นหน่อดิน ก็อันนี้เราก็สามารถไว้ใจได้ว่าขึ้นมาลึกแบบนี้หนึ่งคือลำโตแน่ สอง ไม่ล้มแน่ นะครับเพราะเรากันไว้แล้วนะครับกันไว้แล้ว อ้อยอะไรก็แล้วแต่ที่เรายังไม่เคยปลูกยังไม่รู้ใจมันนะครับก็ กันไว้ก่อน กันไว้ก่อน มาแก้ปัญหาทีหลังมันเหนื่อยนะครับเหนื่อยเพราะว่าเนี่ย เกิดว่ามันล้มง่ายอะไรแบบเนี้ยเราต้องมาค้ำอีกอะไรอีกมันมันมันเหนื่อยก็เลยเนี่ยขุดหลุมลึกไว้ก่อน แล้วก็ปลูกนะครับ อ่าเนี่ยนะครับโตเร็วดีครับรู้สึกว่าโตเร็วดี ขนาดผมย้ายมานะครับย้ายมาปลูกใหม่ก็ยัง นะครับมันก็ตั้งตัวได้เร็วดีนะครับ ได้เร็วดี อันนี้ก็ แดงมาเลอันนี้เป็นอ้อยตอนะครับอ้อยตอสามหรือตอสี่แล้วผมจำไม่ได้อันนี้ ไอ้แดงมาเลมันก็เป็นอ้อย ที่สูงยาวเหมือนกันนะครับเหมือนกันเลยถ้าเพื่อนๆปลูกนี่ก็ต้องขุดลึกๆนิดหนึ่งนะครับมันปล้องยาวลำใหญ่เหมือนกัน พุ่งเหมือนกัน ไอ้นี่ผมดูแล้วก็น่าน่าจะพุ่งเหมือนกันนะครับ น่าจะประเภท อ่าปล้องยาวเหมือนกันไอ้มูตียาโลนะครับ เอาละครับเพื่อนๆครับวันนี้ก็ นิดๆหน่อยๆนะครับก็จะกลับบ้านกันแล้วนะครับก็เดินมาเจอพอดีก็ไม่ได้ดูหลายวัน ก็ถ่ายเพื่อนๆได้ดูกันนะครับความคืบหน้าการเจริญเติบโตของอ้อยคั้นน้ำจากมาเลเซียครับมูตียาลอพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ